ที่ผ่านมากรณีผู้หนีภัยความไม่สงบที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนครับมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแนวทางปฏิบัติของสภาความมั่นคงแห่งชาติในการออกมาเพื่อเป็นแนวทางกับหน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนปฏิบัติตามนะครับ ซึ่งกรณี เมื่อสักปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามีปัญหาอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงกันอยู่ เบื้องต้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทางสภาความมั่นคงแห่งชาติจะมีกำหนดให้มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับกลุ่มที่หนีความไม่สงบเข้ามานะครับแล้วก็ให้อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ตามแนวชายแดนประมาณ5 กิโลเมตรแรกนะครับเพราะว่าพอเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามสงบปุ๊บเนี่ยก็อยากให้เขาย้ายกลับไปนะครับแล้วก็มีพื้นที่พักรอที่เข้ามาตอนในนะครับประมาณ10 กิโลเมตรซึ่งจะอยู่ภายใต้การดูแลของฝ่ายปกครองนะครับอำเภอแล้วก็จังหวัด กรณีที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดมากขึ้นนะครับหรือว่าไม่สามารถควบคุมได้ก็ให้ขยับเข้ามาในพื้นที่ชายแดนนะครับแนวทางปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาในช่วงต้นในการประสานความร่วมมือนะครับเพราะว่าถึงที่สุดพอมีคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันต้องการการจัดการเรื่องอาหารการกินนะครับการดูแลเบื้องต้นแล้วก็การจัดการเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการจัดการที่ซึ่งหน่วยงานภาครัฐกองทัพฝ่ายปกครองไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าหน่วยงานภาคประชาสังคมอยู่ในพื้นที่ชายแดนมีความเชี่ยวชาญมากกว่าแต่แกปของสองหน่วยงานก็คือว่า หน่วยงานความมั่นคงเองกองทัพเองก็จะกังวลเรื่องความปลอดภัยก็จะยังไม่ให้เข้านะครับ 2-3 วันจนกระทั่งผู้อพยพจำนวนมากหิว นะครับหรือว่าลำบากมากขึ้นก็จะเริ่มขอความช่วยเหลือภาคประชาสังคมที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยเข้าไปในการให้ความช่วยเหลือซึ่งก็เกิดความล่าช้านะครับ SOP ใหม่จะทำให้ความร่วมมือตรงนี้มีกระชับมากขึ้นไวมากขึ้นนะครับโดยอาศัยกลไกที่เราเรียกว่าศูนย์สั่งการชายแดน มีผู้ว่าราชการเป็นจังหวัดแล้วก็สั่งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้นะครับซึ่งกรณีของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เป็นจังหวัดที่รับผลกระทบในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมกันใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งผมก็คิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับจังหวัดตากผมว่าก็อยู่ในสถานการณ์ที่เตรียมความพร้อมอยู่นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีและก็ราชบุรีเนี่ย ที่ผ่านมาเพิ่งเกิดเหตุสักครั้งหนึ่งครับก็ถือว่า กำลังอยู่ในระหว่างการประเมินว่ากลไกนี้จะปรับตัวแค่ไหนบ้างแต่ว่าผมกังวลว่ากรณีของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายครับที่อยู่ในพื้นที่ตอนเหนือติดกับชายแดนรัฐฉานตอนใต้ของรัฐฉานนะครับณวันนี้ผมยังไม่ เห็น ทราบยังไม่ทราบความเคลื่อนไหวว่ามีการเตรียมความพร้อมหรือไม่ยังไงบ้างแล้วก็ เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ในรัฐฉานเองเนี่ยก็มีความวุ่นวายมากขึ้นเนี่ย ผมกังวลว่ากรณีของจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายอาจจะเป็นจังหวัดที่จะต้องเตรียมรับผู้อพยพเหล่านี้ในอนาคตต่อไปนะครับแล้วก็ ถึงที่สุดผมยังคงยืนยันว่าภาระการดูแลผู้อพยพเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นภาระของไทยแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่าโดยกรอบกฎหมายเนี่ยเรายังคงไม่อนุญาตให้องค์กรระหว่างประเทศเข้าไปให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ต้นซึ่งมาทำให้การประสานความช่วยเหลือเนี่ยล่าช้านะครับถ้าหาก SOP ที่ปรับปรุงใหม่จะเปิดโอกาส ให้มีการมีส่วนร่วมจากทั้งภาคประชาสังคมในพื้นที่เองด้วยก็องค์กรระหว่างประเทศที่เข้าไปได้แต่ต้นเนี่ยมันจะทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าและก็ภาระจำนวนมากเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นภาระของหน่วยงานของไทยในพื้นที่ชายแดนซึ่งผมว่านี่จะเป็นความร่วมมือที่ดีมากครับ